จังหวัดปทุมธานี แม่ทัพภาคที่ 1 เป็นห่วงชาวบ้านน้ำท่วม ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์พร้อมมอบถุงยังชีพให้ประชาชนตำบลบางขะแยง เมืองปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา ที่เทศบาลตำบลบางขะแยง พลโท วรยศ เหลืองสุวรรณ แม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม และมอบถุงยังชีพให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ หมู่ที่ 1 ถึง 3 ตำบลบางขะแยง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายเอกวิทย์ มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พันเอกกิติศักดิ์ วัฒนเดช รอง กอ.รมน.จังหวัดปทุมธานี นางสาวสุพีพร โมรา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี นายสุรชัย อุ่นกาย นายกเทศมนตรีตำบลบางขะแยง พันตำรวจเอกวิวัฒน์ อัศววิบูลย์ ผู้กำกับสภ.เมืองปทุมธานี ทหาร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับและรายงานสถานการณ์อุทกภัยพื้นที่จากหน่วยงานต่างๆ พร้อมกับรายงานสภาพความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 1 และคณะได้เข้ามอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านจำนวน 30 ครอบครัว พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยกันกรอกกระสอบทราย ต่อจากนั้นได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้ผู้ป่วยติดเตียงที่พักอาศัยอยู่ในบ้านที่ถูกน้ำท่วม โดยได้เดินบนสะพานไม้เข้าไปในบริเวณบ้านของผู้ป่วย เพื่อมอบถุงยังชีพและสอบถามความเป็นอยู่ในช่วงสถานการณ์น้ำท่วม และได้เดินทางต่อไปยังจุดเสี่ยงน้ำท่วมใต้สะพานนนทบุรี หรือสะพานนวลฉวี และบริเวณจุดเสี่ยงที่ท่าเรือสปีดโบ๊ท ซอยสังกะสี ตำบลบางขะแยง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี โดยพื้นที่บางขะแยงขณะนี้ มีผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยทั้งหมดจำนวน 155 ครัวเรือน 428 คน ด้านนายเอกวิทย์ มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี กล่าวเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีช่วงนี้ สถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังคงทรงตัว ส่วนปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ยังคงอยู่กับน้ำท่วม และได้ประสานหน่วยงานของแต่ละท้องที่ที่ประสบปัญหาให้เข้าช่วยเหลือการดูแลเรื่องถุงยางชีพ และเงินช่วยเหลือเยียวยาในแต่ละหลังคาเรือน เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้นก่อน
ทาง ท่านแม่ทัพภาคที่1นะครับพร้อมกับทางทีมงานของทางหน่วยทหารได้เข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีในตำบลบางขะแยงนะครับซึ่งทางจังหวัดปทุมธานีก็นำโดยผู้ว่าการปทุมธานีท่านผู้งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับท่าน ผู้แทนราชการในอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ทางท่านนายก ก็ทางข้อมูลออกไปในวงกว้างนะครับที่ท่านมาในวันนี้ที่ท่านได้ให้ความสำคัญก็คือหนึ่งมาให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหามาในช่วงระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับกับสองให้กำลังมายืนอยู่ ซึ่งท่านได้แสดงความห่วงใยนะครับเพราะว่าเรื่องของ สถานการณ์น้ำที่ยังเป็นจุดฟันหลออยู่ต้องใช้กระสอบทรายในการที่จะมาวางเฝ้าระวังป้องกันระดับน้ำ
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมีชาวบ้านได้รับผลกระทบ 342 ครัวเรือนครับทางเทศบาลเบื้องต้นได้ให้ความช่วยเหลือเรื่องถุงยังชีพแต่วันนี้มีแม่ทัพภาคที่ 1และ ท่านผู้ว่าราชเสียง นะครับพื้นที่นี้ครับพื้นที่เป็นพื้นที่ท่าเรือสปีดโบ๊ทซึ่งเป็นพื้นที่ของสำนักพุทธเราได้ทำแนวป้องกันโดยใช้กระสอบทรายประมาณ10,000 กว่าลูกนะครับป้องกันไม่ให้น้ำท่วมเข้าไปชุมชนสัพพศรีซึ่งจะกระทบถ้าเข้าตรงนี้ได้จะถึงพระตำหนักจักรีบงกชเลยครับ
อืมครับแล้วตรงนี้สามารถที่จะป้องอยู่ไหมครับตรงนี้ฮะ
นะครับ อยู่ครับตอนนี้เราป้องอยู่แน่นอนครับตอนนี้ครับผม
อืมครับ
ขอให้พี่น้องประชาชนแถวนนทบุรีบางตาในเลยครับพื้นที่ตรงนี้มันเชื่อมต่อกับนนทบุรีนะครับ
อืม ครับ
ขยงครับซึ่งเราป้องกันทุกปี
เขาเรียกจุดปลาหลอใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
สมเกียรติ ทรัพย์เฉลิมภาพข่าวจังหวัดปทุมธานี ราตรี คูณศรี PP NEWS THAILAND รายงาน